เรียนท่านประธาน หลักสูตร ดรยุพาประยงทรัพย์ ท่านผู้อำนวยการศูนย์วิจัยและเรียนรู้ ในทุกศูนย์นะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือนักศึกษาที่รักทุกท่าน วันนี้ก็เป็นการปรับบรรยากาศใหม่ ก็คือย้ายจากสวนป่ารีสอร์ทมาจัดที่นี่ ก็ถือว่าเราเริ่มเรียนรู้และมีทักษะ ของภาวะผู้นำมากขึ้นไปเรื่อยๆ ตรงนี้อาจจะร่น เวลา และการเดินทางเข้ามา มหาวิทยาลัยแห่งนี้ ก็น่าจะน่าอยู่กว่า ที่ใน สุรินทร์เพราะว่าที่นี่ จริงๆแล้วเราก็บรรจงที่จะสร้าง อาคารทั้งหลายแหล่ให้เป็นเสมือน วิหาร ซึ่งจำลองมาจากปราสาทต่างๆในภูมิภาคนี้ อาทิตรงตึกช้างซึ่งเป็นตึกอำนวยการก็จำลองมาจาก อาณาจักร ที่เรียกว่าเขาพระวิหารซึ่งตรงนั้นเป็นบริเวณที่กั้นระหว่างเจนละบกกับเจนละน้ำด้านโน้นที่เป็นคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์จำลองมาจากนครวัดนครธม ตรงนี้ ตึกล้านช้างนั้น จำลองมาจากสัญลักษณ์คือกาแลก็คือ อาณาจักรล้านช้างซึ่ง มีพัฒนาการมาตั้งแต่จีน แล้วก็ถัดมาก็ย้ายมาสู่หลวงพระบาง แล้วหายไปเลยทุกคนก็ควานหาอาณาจักรล้านช้าง แต่ไม่รู้ว่าอยู่ที่สุรินทร์เพราะสุรินทร์มีช้างตั้งเจ็ดร้อยเชือกเพราะฉะนั้นตรงนี้จึงชื่อว่า อาณาจักรล้านช้าง และตึกใหม่หลายๆหลังก็มีความสำคัญที่จำลองมาจากปราสาท นะคะ จากศูนย์พิมายทราบไหมว่า ปราสาทหินพิมายเราจำลองและเราประยุกต์มาอยู่ที่อาคาร คณะวิทยาศาสตร์สุขภาพ แล้วหลายๆที่บุรีรัมย์ก็จำลองจาก พนมรุ้งไปอยู่คณะนิเทศศาสตร์ ในหลายๆส่วนทั้งหมดต้องการหล่อหลอมให้นักศึกษา มีความซาบซึ้ง และเกิดความประทับใจว่าครั้งหนึ่ง เคยมาเรียนรู้ที่นี่เพราะฉะนั้น ก็ขอให้ รับว่าวิหารสร้างได้ด้วยศรัทธา เช่นเดียวกัน วิหารธรรมหรือการเรียนการสอนของเราสหวิทยาการเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น ก็สร้างขึ้นด้วยศรัทธาพอมานั่งพัก ท่านดรยุพาก็อธิบายถึงบรรยากาศของงานด้วยความแช่มชื่น และ สีหน้าที่เปล่งปลั่งด้วยความปิติ อาจารย์ให้ความรักเต็มที่แก่นักศึกษา และความเป็นกัลยาณมิตรแก่กันและกันแก่ ผู้อำนวยการศูนย์วิจัยและเรียนรู้และคณาจารย์ ด้วยความรักและนับถือร่วมกัน เราได้ หาวิทยาการเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นมาจนกระทั่ง เดี๋ยวนี้เป็นที่ยอมรับว่าสหวิทยาการเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น เป็นเจ้าของ งาน เทศกาลการแสดงศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้านนานาชาติ เริ่มตั้งแต่ให้เป็นเจ้าภาพที่อำนาจเจริญ แล้วปีนี้ก็เป็นเจ้าภาพที่สระบุรี ก็ศูนย์สระบุรีก็จงรับเป็นเจ้าของงานและปีต่อๆไปศูนย์อื่นๆก็อาจจะไป ตรวจสอบตนเองที่จะรับงานนี้ ศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้านนั้นเป็นลีลาการแสดง ที่ย่อรูปจากวิถีชีวิตจริงและพิธีกรรมต่างๆเชื่อมโยงกับ การออกกำลังกาย เพราะฉะนั้นการที่ได้รับทราบรายงานเมื่อกี้ว่า เราได้มีการวิ่งกระสอบเราได้มีการชักเขย่อนี่ก็แสดงให้เห็นถึงวิสัยทัศน์ ของความทันสมัยของนักศึกษาและนักกีฬาของเราทุกคน แม้แต่ กีฬาซีเกมที่พม่าเขาก็ยังเอาลูกเล่นของกีฬาต่างๆเข้ามาซึ่งเรียกว่าการละเล่น เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้ณวันนี้การเข้าสู่ประชาคมอาเซียนนั้น เริ่มที่จะมีความคิดสร้างสรรค์กันขึ้นมาเพื่อให้เกิดการผูกพันซึ่งกันและกันเป็นสายใยที่เรียกว่าสายใยรักเพราะความรักความสามัคคีดังที่กระแสรับสั่งของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งพระองค์ทรงย้ำเสมอเรื่องความสามัคคีนั้นเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่มากและประคองความเป็นประเทศชาติหรือโดยเฉพาะชาติไทยกับชาติญี่ปุ่นสองชาติในเอเชียที่ไม่เคยเป็นเมืองขึ้นของใครและรักษาเอกราชมาจนถึงทุกวันนี้รวมทั้งรักษาสถาบันพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขมา ยืดยาวและยั่งยืนมาจนทุกวันนี้ ก็ขอเป็นกำลังใจและขอแสดงความชื่นชมกับ นักศึกษาและนักกีฬาทุกท่านที่ได้ร่วมแรงร่วมใจและมาร่วมงานอย่างพร้อมพรั่งแม้ท่านอยู่ไกลแสนไกลแต่ท่านก็มี ใจแล้วก็พลังที่จะมา สร้างตรงนี้ให้เป็นวิหารธรรมและก็ให้เกิด พรหมวิหารสี่ในใจของทุกๆท่านต่อไปในอนาคต ในโอกาสนี้ก็ขอขอบคุณท่านประธานหลักสูตรขอบคุณพิธีกรรู้สึกจะจองเอ่อทุกเวทีนะคะขอบคุณอาหารทราบว่ามาจากอำนาจเจริญอีกนะมีอะไรอีกที่มาจากอำนาจเจริญนะคะ แล้ว มาจากศูนย์อื่นมีไหมนะคะก็คิดว่าต่อไปศูนย์อื่นๆก็อาจจะ แสดงตัวบ้างนะคะก็ขอขอบคุณการ แสดงออกมาซึ่งธาตุรู้ของทุกๆท่านดิฉันภูมิใจแล้วก็แสดงความชื่นชมอย่าง ดียิ่งนะคะด้วยความปิติที่เห็นความดีงามและดิฉันยกตัวอย่างเสมอว่า สหวิทยาการ และการพัฒนาท้องถิ่นของเรานั้น เอ่อเป็นมาตรฐาน มีทั้งภาคนิพนธ์และเป็นหลักสูตรที่ติดยึดโยงอยู่กับท้องถิ่นเป็นหลักสูตรที่พร้อมกับปฏิบัติจนกระทั่งเกิดความคล่องแคล่วสม่ำเสมอ และทักษะจนกระทั่งบางคนเป็นวสีเพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งปวงนี้ เป็นธรรมะที่สมควรอย่างยิ่งที่จะมาเสริมให้เรามีความสง่างามหลังจากวันที่เรารับพระราชทานปริญญาบัตร อนาคตของเราทุกคนในโอกาสนี้ก็ขอเปิดงาน ไอ แอล ซี ครั้งที่แปดนะคะซึ่งดิฉันก็เอ่อ เป็นครั้งที่เจ็ดนะคะข้างหลังนี้นะคะเขียนไว้นะคะเพื่อให้ทุกท่านเออมองย้อนว่า yesterday ก็คือ ปีที่ผ่านมานั้นเป็นบทเรียนแล้วก็เป็นภาพอันประทับและทำให้ครั้งที่แปดนี้เจริญงอกงามและดีกว่าเดิมยิ่งยิ่งขึ้นนี่คือความสามารถและขีดความสามารถที่ไม่มีที่จำกัดของนักศึกษาและผู้อำนวยการศูนย์วิจัยและเรียนรู้ของเราทั้งหมดก็ขอขอบคุณแล้วก็ขอให้การดำเนินกิจกรรม แล้วก็ขอให้ท่าน รับประทานอาหารด้วยความอร่อยอร่อยแล้วก็งานครั้งนี้เป็นไปด้วยความราบรื่นขออำนวยพรให้ทุกท่านจงประสบความสำเร็จและโชคดีตลอดกาลบัดนี้ได้เวลา สมควรแล้วก็ขอเปิดงานแล้วก็ขอแสดงความยินชื่นชมและด้วยความจริงใจเป็นอย่างยิ่งขอขอบคุณค่ะ
ด้วยครับโอเคครับโอเคครับรับรับไม่นะรับไปมา ครับ นึก